สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่ในงานพิธีไหว้บูชาครูของอาจารย์ดิน สยุมพรในคืนวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2518 ซึ่งเป็นคืนศุกร์ดิบนะครับ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นงานพิธีไหว้บูชาครูวันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2518 นะครับผม มีพิธีบวงสรวง 9 โมง แล้วก็ครอบครูประมาณ 11 โมง วันนี้ก็ผมก็นำของมาให้กำลังใจน้อง ซึ่งเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนมากับลูกศิษย์ของท่านอาจารย์แก้วจันทร ก็จะเรียนกับอาจารย์ต้นมีรัตน์ชมรมเคารพพระแก่ที่ 3 แล้วก็ไปเรียนต่อกับอาจารย์นิมอากุนิวงศ์ชมรมเคารพพระแก่ที่ 2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้องในสาย ก็วันนี้ผมมาช้านิดนึงนี่ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะครับ แต่ก็ดีที่ยังมาทัน วันนี้เนี่ยก็จะมีการแห่สิงโตบวงสรวงครู แล้วก็จะมีลิเกนะครับผม ลิเกบูชาครู แล้วก็เดี๋ยวเราจะเห็นพระเอกลิเกคนหนึ่งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ นี่ครับก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะช่วยกันนะครับ ในงานช่วยกันจัดเตรียมเครื่องบวงสรวง จัดเตรียมเศียรนะครับ
ถ้ามึงไม่ทำแล้วก็เอาดาบมึงแล้วนะ
เดี๋ยวฟังเสียงลิเกนิดนึงก่อน
เดี๋ยวลูกชาย
นี่ครับพระเอกลิเกของเราอาจารย์ต้นมีรัตน์ชมรมพ่อแก่ที่ 3 ยังไงก็ฝากกดไลค์กดหัวใจนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็พยายามจะหาน้องๆนะครับ ก็จะไปถ่ายน้องๆที่อยู่ในสายของท่านอาจารย์แก้วจันทรหรือลูกศิษย์ที่เรียนกับในสายอีกทีนึงนะครับ ผมยังไงฝากติดตามด้วยครับ ก็อนุโมทนาทุกส่วนผลบุญที่ท่านร่วมนะครับ ร่วมในงานพิธีบูชาครูของอาจารย์ทุกท่านเลย สวัสดีครับผม